สวัสดีค่ะ นี่คือของเล่น paw patrol กันเลย
แกะได้เลย
ว้าว
มีตัวอะไรบ้างคะน้องเอย่า
ไรเดอร์แอมบูเลต ตูมา เชด บาเบิล มาเชล ร็อกกี้ ตะกา
ว้าว นี่ชื่ออะไรคะ
แอมบูเลต
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ หน้าหันหน้าให้กล้องด้วยลูก อุ้ยหมุนคอได้เหรอ ว้าว
คอตรงนี้ได้
โอ้ยหมุนได้รอบด้านเลยอะ โอเค
นี่นะคะ